สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานะสอนวิธีการสมัครนะนะแอปพลิเคชันนะครับก่อนอื่นกดยอมรับไปก่อนนะครับ กดขั้นตอนถัดไปทีนี้เราก็มากรอกนะกรอกชื่อที่อยู่เรานะครับ ก็กรอกตามจริงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างนะกุมภาละกันกุมภานะครับปุยฝ้ายนะครับนะตึกนะครับอ่ะตึกใส่ไปนะครับปึ๊บ A R E A เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว R E R E A R ห้าทับหนึ่งปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถูกอ่าอ่ะเรียบร้อยนะครับ จังหวัดกทมนะครับ เขตนะครับแขวงแขวงแขวงเขตยานนาวานะแขวงช่องนนทรีนะครับกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะก็วันเดือนปีเกิดนะปึ๊บเดี๋ยวอ่ะเดือนปีเกิดก็ใส่ไปเลยนะสิบเจ็ดทับสิบเอ็ดสองห้าสามสองอ่ะปึ๊บชื่อ Facebook กุมภานะรหัสนะที่เราจะใส่ไปนะแล้วก็ตั้งไปเลยรหัสอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะเบอร์โทรนะเบอร์โทรเบอร์นี้นะซื้อมาเพื่อสมัครการนี้เลยนะศูนย์แปดสามสองหนึ่งแปดนะห้าหกแปดห้านะ กดรับรหัสนะ ปึ๊บ รอ หกสิบ วิ เจ็ดศูนย์ เห็นไหมครับ เจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์ห้า เจ็ดเก้าศูนย์ห้า อ่า กดขั้นตอนต่อไป ยืนยันการสมัคร ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า ดูซิ เสร็จเรียบร้อย ปิดโปรโมชั่นไป อ่า นะ สมัครเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นนะ customer ลูกค้าทันทีนะครับ โอเค นะครับ เสร็จแล้ววิธีการสมัครนะครับ